น้ำมันสูตรหลักถูกออกแบบมาเพื่อความงามของผิวหน้าเพื่อปรับสมดุลผิว ให้การบำรุงและกระตุ้นการฟื้นตัว สภาพผิวหน้าเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคุณ หากคุณมีนิสัยเหล่านี้มากกว่าหนึ่งอย่าง คุณควรให้ความสำคัญกับสภาพผิวและความงามบนใบหน้ามากกว่าส่วนอื่นๆ เมื่อผิวไม่แข็งแรงริ้วรอย เช่น ความหมองคล้ำ ความหย่อนคล้อย ความแห้งกร้าน รูขุมขนกว้าง จะเกิดขึ้น ซึ่งมีผลต่อผิวพรรณ ผู้เชี่ยวชาญได้จำแนกผิวที่ไม่แข็งแรงออกเป็น สาม ประเภท การไหลเวียนไม่ดี สภาพพื้นฐานที่เสียหาย การฟื้นตัวช้าลง เพื่อตอบสนองต่อปัญหาเหล่านี้ พวกเขาได้คิดค้นสูตรน้ำมันหลักเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เฉพาะสำหรับการดูแลผิว น้ำมันโรสฮิปอุดมไปด้วยกรดไลโนเลอิกและวิตามินไมครอน เอ และ อี ซึ่งสามารถกระตุ้นการไหลเวียนและปรับสมดุลของสภาพน้ำมัน น้ำมันซีบัคธอร์นมีกรดไขมันที่ดี วิตามินอีแคโรทีนอยด์ซึ่งสามารถบำรุงและซ่อมแซมผิว หากผิวสามารถผลัดเปลี่ยนได้ตามปกติ ปัญหามากมายสามารถหลีกเลี่ยงได้ น้ำมันหอมระเหยจากดอกกุหลาบออตโต้มีฤทธิ์กระตุ้น และสามารถกระตุ้นการฟื้นตัวและการผลัดผิว น้ำมันใบบัวบกเป็นพืชสมุนไพรที่รู้จักกันดี สามารถช่วยเพิ่มการไหลเวียนของสุขภาพผิว กรุณาใช้ปริมาณเล็กน้อยและกดลงบนใบหน้าอย่างสม่ำเสมอจนดูดซึม คุณยังสามารถผสมและใช้กับโลชั่นหรือครีมร่วมกันได้ โปรดใช้ตามสภาพผิวของคุณ คุณอาจลดความถี่และปริมาณการใช้ลงถ้าคุณมีผิวมัน เบอร์ ยี่สิบเอ็ด น้ำมันหอมระเหยสูตรหลักน้ำมันพร้อมใช้เพื่อฟื้นฟูบำรุงผิวให้แข็งแรง ให้เปล่งปลั่งสดใส สูตรต้นแบบ easearoma แรงบันดาลใจจากพืชเติมเต็มด้วยน้ำมันหอมระเหย เพียงทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ สูตรต้นแบบ easearoma ดูแลสุขภาพของคุณและครอบครัวของคุณ